สวัสดีครับ พี่น้องพ้องฝูงต่างมาดูการศึกษานะฮะวันนี้มาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของ การทำ suffix นะฮะพี่พี่หา suffix ส้มได้ไง พี่ยังไม่เคยลงแมวติดคอหรือเอาโพเลย พี่ทำยังไงครับ พี่ก็ใช้น้ำยาสับปะรดนะฮะหรือ Organo Water นั่นเองฮะเพื่อแปลงจาก suffix สีฟ้านี่นะผงสีฟ้าเป็นสีส้มนะฮะ เราก็มาคุยกับอาบังฮะ อาบังของเราที่คุ้นเคยกดที่ร้านยูเนียนครับ ไปที่แท็บ Free Venturer นะฮะ จะมีขวดน้ำยานะฮะ นี่นี่เราต้องส่งของขวัญนะอย่าลืมส่งของขวัญสำคัญมาก แลกขวดน้ำยามา เสร็จแล้วเราก็ไปที่ลุงตีแหกนะฮะ
ไอ้เหี้ยพระแกนคอร์ส
อ่าลุงตีแหกนะ เราก็ไปบอกลุงว่าลุงลุงเปลี่ยนจากไอ้ผงขอบฟ้าเนี่ยเป็นผงขอบส้มให้หน่อยสิอ่าลุงก็จะเปลี่ยนจากผงขอบฟ้าเป็นผงขอบส้มให้ง่ายๆฮะกดไปที่ลุงครับ กดสร้าง item ฮะ เสร็จแล้วไปเลือกที่สร้างของเบเตเลตครับ เลือกไปที่ Suffix Material ครับ นี่แค่นี้เราก็กด craft ได้รัวๆฮะ เสียรอบละประมาณสัก สี่ถึง ห้า จี เราก็ได้ผงส้มมาไว้ในครอบครองแล้ว แค่นี้เอง เราได้ผงส้มมาทำสำหรับ suffix สีส้มแล้วครับ
ไม่รู้นะเนี่ย
ง่ายไหม ไม่ยากเนาะ โอเคไหมฮะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มซื้อขายฝากกลุ่มซื้อขายได้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันคนนะฮะ โอเคครับ บ๊ายบาย